สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้กลับมาอีกครั้งพบกับรายการรีวิว gened ของช่อง First X เป็นรายการที่เราจะมารีวิววิชาเลือกในมหาลัยครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมารีวิววิชาถ่ายรูปดิจิตอลครับ ชื่อภาษาไทยของวิชานี้มีชื่อว่าการถ่ายภาพดิจิตอล ชื่อภาษาอังกฤษคือ digital photo เป็นวิชาเลือกหมวดวิทยาศาสตร์ มันเป็นวิชาของคณะวิทยาศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีทางภาพและการพิมพ์ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือสามารถเปิดให้ นักนิสิตทุกคณะทุกชั้นปีสามารถลงมาเรียนวิชานี้เป็นวิชาเลือกได้ ซึ่งวิชานี้เปิดรับจำนวนเยอะก็คือเปิดรับจำนวน 300 คน เรียนตอนวันพุธบ่ายเวลาบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็น ซึ่งด้วยความที่มันรับจำนวน 300 คน แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือนเปิดแค่ ห้องเดียวหรือ sec เดียวนะครับ ก็คือใช้ห้องแบบเหมือนหอประชุมอะครับ ที่รับห้องเรียนประมาณ 300 คนนะครับ ซึ่งคนสอนก็คืออาจารย์สวานนั่นเองครับ ซึ่งอัตราการแข่งขันกันแย่งกันลงวิชานี้มันไม่ได้เยอะมาก เนื่องจากมันเปิดรับจำนวนมากตั้ง 300 คน และก็อุปกรณ์ที่ใช้ในวิชานี้นะครับ แน่นอนครับ เราเรียนถ่ายรูปอุปกรณ์ที่ควรจะมีก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเอง ต้องเป็นกล้องถ่ายรูปดิจิตอลนะครับ ซึ่งจะซื้อก็ได้หรือจะยืมเพื่อนก็ได้ เนื้อหาที่จะเรียนโดยสรุปก็คือช่วงแรกๆนะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับการใช้งานของกล้องถ่ายรูป และถ้าเป็นช่วงกลางๆช่วงหลังๆนะครับ จะเรียนเกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายรูปประเภทต่างๆ โดยที่ ในคาบเรียนในแต่ละคาบนั้น ก็มันจะเริ่มเรียนประมาณบ่ายโมง แต่สามารถเข้าเรียนเดทได้ประมาณ 15 นาที ก็คือบ่ายโมง 15 นาที ก็จะมีการเช็คชื่อ ซึ่งการเช็คชื่อนั้นก็จะเป็นการเช็คชื่อโดยการสแกน QR code บนหน้าจอที่อยู่หน้าห้องเรียนนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บ อาจารย์ก็จะมารีวิวภาพถ่ายที่นักเรียนถ่ายในสัปดาห์ก่อน ก็จะมีการรีวิวภาพถ่ายว่าถ่ายเป็นยังไงให้คะแนนกี่คะแนนเต็ม 10 พอรีวิวภาพถ่ายเสร็จต่อมาอาจารย์ก็จะมาเลคเชอร์เนื้อหาที่จะเรียนในแต่ละสัปดาห์ ซึ่งเนื้อหาที่จะเรียนนั้นอาจารย์ก็จะมีการวางแปะสไลด์โดยมีการสร้างกลุ่มเป็นกลุ่มปิดใน Facebook และอาจารย์ก็จะอัปโหลดเอกสารในนั้นนะครับ ให้โหลดไปอ่านก่อนได้นะครับ ก่อนเรียน พอเรียนเลคเชอร์เสร็จปุ๊บนะครับ ก็การเรียนเลคเชอร์ก็จะประมาณชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับ ตามคาบเรียนมันจะเลิกประมาณ 4 โมงเย็น แต่จริงๆแล้ว 3 โมงก็เลิกแล้ว พอเลิกเรียนเสร็จนะครับ ก่อนปล่อยนะครับ ก็จะมีการ quiz การ quiz ก็คือเป็นการ quiz ใน Google Form ซึ่งไม่แน่ใจว่า quiz 5 หรือ 10 ข้อนะครับ พอ quiz เสร็จอาจารย์ก็จะมาสั่งการบ้าน การบ้านก็คือเป็นการถ่ายรูปนะครับ ตามหัวข้อที่เรียนในแต่ละสัปดาห์นั่นเอง
ก็ตามที่เคยบอกไปนะครับ ก่อนเรียนก็จะมีเช็คชื่อครั้งละ 1 คะแนน รวม 10 คะแนน แล้วก็เรียนเลคเชอร์เรียนเลคเชอร์เสร็จก็จะมี quiz ในแต่ละคาบ ครั้งละ 1 คะแนน quiz 10 ครั้งก็จะรวม 10 คะแนน พอ quiz เสร็จ อาจารย์ก็จะให้การบ้านในแต่ละสัปดาห์ การบ้านในแต่ละสัปดาห์คะแนนรวมเมื่อหารแล้วจะครั้งละ 5 คะแนน มีการบ้านทั้งหมด 10 งาน ก็จะมีทั้งหมด 50 คะแนน นอกนั้นก็จะมีการถ่ายรูป final 20 คะแนน แล้วก็ quiz final 10 คะแนนครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ quiz ก่อน ซึ่งตามปกติก็จะมี quiz ท้ายคาบเป็นการ quiz ของเนื้อหาเลคเชอร์ในแต่ละคาบ ซึ่งจะบอกว่า quiz ครั้งท้ายๆก็จะมีการเอาเนื้อหาครั้งแรกๆมาออกด้วย แล้วก็จะมี quiz ที่เป็นข้อสอบ final อันนี้ก็จะสอบในครั้งสุดท้ายที่เรียน ซึ่งอันนี้จะมีคะแนนรวมทั้งหมด 10%มีจำนวน 20 ข้อ เป็นการเอาความรู้ทฤษฎีทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการเรียน digital photo มาออกสอบครับ
ต่อไปจะพูดถึงการบ้านที่ต้องทำนอกเวลาเรียนนะครับ การบ้านก็จะมี 10 งาน การบ้านที่ 1 ถึงการบ้านที่ 3 อันนี้จำเป็นต้องใช้กล้องถ่ายรูป ส่วนการบ้านที่ 4 ก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์เพราะต้องใช้โปรแกรมตัดต่อรูปครับ
ซึ่งการบ้านที่1ถึง3นั้นจำเป็นต้องใช้กล้องถ่ายรูป เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้โหมดต่างๆ เช่นโหมด PASM หรือฟิลเตอร์ต่างๆ การตรวจจับความไวต่างๆนั้น ซึ่งโทรศัพท์มือถือนั้นยังทำไม่ได้นั่นเอง
ตั้งแต่การบ้านที่ 5 เป็นต้นไป ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพ ซึ่งการบ้านเหล่านี้ก็ดูว่าการจัดตำแหน่ง การตัดแสงเป็นยังไง แล้วก็ดูว่าเรื่องราวของภาพนั้นเป็นอย่างไร
และก็การบ้านที่สุดท้าย จะเป็นการบ้านที่มีคะแนนเยอะที่สุด ก็จะมีทั้งหมด 20 คะแนนแบบไม่หาร เป็นการถ่ายรูปตามโจทย์ที่อาจารย์กำหนดให้ในแต่ละเทอม ซึ่งแต่ละเทอมนั้นจะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นเทอมที่เราเรียนนั้นได้โจทย์เป็น Changing World นะครับ ก็ให้เราตีความแล้วก็ถ่ายรูปเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของโลกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้อาจารย์ดูโดยที่ ก็คือใช้ความรู้ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายที่เราเรียนนั่นเองครับ
มันจะมีคาบเรียนหนึ่งที่อาจารย์จะมาบรรยายเกี่ยวกับส่วนเสริมนั่นก็คืออุปกรณ์เสริมของกล้องถ่ายรูป เช่นเลนส์หรือขาตั้งกล้อง และก็จะมีคาบเรียนอีกคาบเรียนหนึ่งที่อาจารย์มีการเชิญวิทยากรจากข้างนอก ปีที่เราเรียนนั้นชื่อว่าคุณวรนันท์ เป็นศิลปินแห่งชาติด้านภาพถ่าย เขาก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการถ่ายรูป และก็มาบรรยายเกี่ยวข้องกับรูปภาพที่ตัวเขาเองได้ถ่ายเอาไว้เป็นอัลบั้มเลย และก็นอกจากนั้นวิชานี้จะมีคะแนนโบนัส 2 คะแนน คือให้ไปถ่ายรูปสตรีทที่ตลาดนัดจตุจักรในวันเสาร์ช่วงเช้า ซึ่งอาจารย์ก็นัดวันอีกทีนึง ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่บังคับ กล่าวโดยสรุปวิชานี้เหมาะกับใคร 1. คนที่ชื่นชอบด้านการถ่ายรูปแนะนำให้ลง 2. คนที่ถ่ายรูปไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยดีนะแล้วอยากจะพัฒนาทักษะด้านการถ่ายรูป อันเนี้ยก็ควรจะลง 3. คนที่ชิลๆอยากได้เกรด A แบบง่ายๆ อันนี้ไม่แนะนำให้ลง เพราะว่า 1 ก็คือ มันต้องเข้าเรียนทุกครั้ง เพราะว่ามีคะแนนเก็บจากการเช็คชื่อ และคะแนนจากการควิซท้ายคาบ รวมทั้งมีการบ้านทุกสัปดาห์นั่นเองครับ และก็ เรียนวิชานี้ได้อะไรบ้าง 1 ก็คือทักษะในการใช้งานกล้องถ่ายรูปเบื้องต้น 2 ก็คือเทคนิคในการถ่ายรูปประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะถ่ายภาพคนสัตว์สิ่งของวิวทิวทัศน์กิจกรรมต่างๆนั่นเอง ต่อมาเราจะมาทำการ ranking วิชานี้กันครับ เริ่มจากความยากให้2เต็ม5ครับ ปริมาณเนื้อหาให้2เต็ม5ครับ และก็ประโยชน์ในการใช้ในชีวิตจริงให้ 4.5 เต็ม 5 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิววิชาถ่ายรูปในมหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง First X ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ